สวัสดีครับพบกับผมน้องโจจาก NL Auto Car ครับ วันนี้เรามีรถมานำเสนอเป็น FORD RANGER Limited Edition นะครับ เครื่อง 2,000 ดีเซลเทอร์โบนะครับผม สวย ๆ เลยครับ คันนี้ราคาเข้าถึงได้ง่าย ๆ นะครับ ราคาอยู่ที่ 678,000 บาทเท่านั้นนะครับผม เดี๋ยวเราจะพามาชมภายนอกและภายในกันเลยครับ เข้าชมรถเพิ่มเติมได้ที่ www nlautocar.com มีรถอัปเดตทุกวันมีให้เลือกมากกว่า 200 คัน ที่ NL Auto Car รถสวยรถดีที่นี่ที่เดียวครับผม
Yeah. My hands steady, I feel ready, but my legs heavy, I don't get it. How come I haven't hit it already? Still working, I'm still learning, I'm still searching, finally earning something, finally turning something called a profit. If I hear you talking shit, don't get caught in it. I'll be popping off and hit your ass, dropping all your shit. Yeah, I promise this, I got promises, you ain't stopping this. Cross my shit, you'll be knocked unconscious, bitch.
กระจังหน้าโครเมียมนะครับสำหรับ FORD Ranger คันนี้ไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะครับมาพร้อมไฟตัดหมอกนะครับผม
Matter of time before I'm over the climb and moving under my prime. Just
และก็มาในส่วนของบันไดนะครับผมตัวสูงคันนี้ 4 ประตูสวยๆเลยครับมาพร้อมไฟเลี้ยวติดกับกระจกเลยนะครับล้อชุดเดิมโรงงานขอบ 18 สวยๆครับ
and just enjoy the climb.
ด้านหลังนะครับของ FORD Ranger Limited Edition นะครับเครื่อง 2.0 ดีเซลนะครับผมมีระบบเซ็นเซอร์ด้านหลังรอบคันเลยนะครับผมไฟสว่างจ้าสวยๆ งามๆนะครับสีน้ำเงินเห็นชัดเลยนะครับด้วยโลโก้ Ranger นะครับ สวยๆเลยนะครับ เดี๋ยวเข้าไปชม FORD Ranger ภายในกันได้เลยครับ ภายใน FORD Ranger นะครับสวยสดดุด้วยนะครับผมด้วยเบาะหนังสีดำนะครับผมพวงมาลัยเป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะครับหน้าปัดมี 2 ระบบทั้ง LED และก็อนาล็อกดิจิตอลนะครับผม นะครับมีระบบ push start นะครับรถคันนี้ที่ขาดไม่ได้เลยคือใช้งานง่ายเกียร์ออโต้นะครับผมหน้าจอเป็นทัชสกรีนระบบสัมผัสนะครับสามารถเล่น CD DVD บลูทูธได้นะครับโหสารพัดความบันเทิงนะครับมีโหมดปรับแต่งอะไรมากมายนะครับผมระบบกระจกเป็นระบบไฟฟ้านะครับ รวมๆแล้วภายในกว้างขวางนะครับสวยสดงดงามนะครับผม สำหรับลูกค้าที่สนใจ FORD Ranger Limited นะครับ เครื่อง 2.0 สีน้ำเงินคันนี้นะครับผมเรามีช่องทางการติดต่อที่เว็บ nlautocar.com นะครับผมหรือติดต่อทางโจโดยตรงที่เบอร์ 0859838709 ครับผม ไม่ว่าคุณอยู่จังหวัดไหน NL นะครับ ออกได้เสมอครับผม เรามีรับส่งบริการถึงที่เลยครับ
Zone, and you know that I'm ready for the shows. How it goes, I don't know, but I'm waiting till I'm chose. Front row, here I go.